นะ
เดี๋ยวมันต่างจากของแบบทั่วไปยังไงคะ
แปรงเสร็จมันจะชุ่มฉ่ำรู้สึกสดชื่นกลิ่นปากที่เหม็นๆเน่าๆเนี่ย
อ่า มันเหมือนขี้อะนะ
หายเกลี้ยงเลย
สมัยก่อนแบบโอ๊ยเข้าใกล้ไม่ได้เลยแบบขี้หรือเปล่าเนี่ย
บอกเลยนี่ผมอะฟันผุนะไม่ใช่ผุมานานแล้วนะยังไม่มีกลิ่นเลยเนี่ยเห็นไหมนะ
ผุก่อนใช้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะไป
ใส่ฟันปลอม
ใส่ฟันปลอมแล้วเนี่ย ถ้าไม่หายท่านประธานบอกยินดีคืนเงิน
<laughs> ตันประธาน
ไม่ต้องถึงมือท่านประธานหรอกผมจะคืนเงินให้เอง
ไอ้แย่คุณใจปั้มมากค่ะคุณใจปั้มมากผัวจ๋าใจปั้มสุดๆเลย
เพราะว่าอันนี้ใช้จริงใช้มานานแล้วไม่เคยซื้อยาสีฟันตามท้องตลาด ใช้เลยตั้งแต่ได้ใช้ยาสีฟันลาชูเล่ toothpaste เป็นยาสีฟันที่สมุนไพรล้วนๆกลิ่นปากรากกาแฟคนไหนที่ปวดฟัน แปรงปุ๊บหายทันทีรับประกันเลย confirm คนที่ปากเหม็น มากๆปากเหม็นมากๆใช้ตัวนี้เลยช่วยได้เยอะกลิ่นเหม็นลง
ปาก
80% มีแถมแปรงสีฟันให้ด้วยตามท้องตลาดอะ ถ้าเทียบราคา แปรงสีฟันราคาหลักร้อยเลยแหละ มีส่วนผสมของข่อย มีเกลือ อะไรของท่านประธานรู้จำไม่ได้แล้วเยอะมากส่วนผสม
ใช้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ใช้ มาเป็นปีแล้วใช้ ยาสีฟันยี่ห้ออื่นในประเทศไทยไม่ได้อีกแล้ว
คุณเวอร์ไปหรือเปล่า
ไม่ได้เวอร์ไม่ได้เวอร์จริงๆอันนี้พูดจริงๆคุณได้ลองสัมผัส หนึ่งครั้ง คุณจะใช้ยาสีฟันอย่างอื่นไม่ได้เลย
โอ
คุณต้องซื้อของลาชูเล่เท่านั้นจำไว้
้ กินปากแรงกินน้ำต้มกินเคี้ยวใบท่อมอะไรเรื่อยนะของผู้ชายน่ะ
คราบกาแฟคราบ
กาแฟ ชาผู้ชายชอบกินกาแฟ
ชา
ชา
กาแฟชากลิ่นบุหรี่อะไรพวกนี้แปรงปุ๊บหาย
เออ กินเบียร์กินยาดอง
ปวดฟัน คนที่ปวดฟันเป็นลำมะนาดเหงือกบวม
ฟันเลือดออกบ่อย
ใช่เลือดออกตามไรฟันบอกเลยยาสีฟันนี้รักษาได้เพราะผมเจอมาแล้วโรคทั้งหมดแปรงตรงที่ปวดอ่ะ
อืม
แปรงค่อยๆแปรงเรื่อยๆเบาๆทีเดียวเดี๋ยวก็รู้เรื่องไม่ต้องหาหมอฟันก็ได้
หัวเช้าไม่เจ็บเลยนะ
ใช่จริงๆอันเนี้ย
อืม เออ
เห็นมานี่ซีนมันเรียบร้อย
เออ เนี่ยขนาดฟันเสียนะ มาใช้อันเนี้ยยังไม่มีกลิ่นเลยอะ
บอกเลยยาสีฟันเนี้ยมีแต่กลิ่นสมุนไพรทั้งนั้น
จริงๆค่ะ
หลอดหนึ่งถ้าแปรงคนเดียว ประมาณ เดือนนึงได้หนึ่งคนนะสำหรับหนึ่งคน
โอ้ย
ประมาณหนึ่งคนเช้าเย็นเช้าเย็น
ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ใช้แค่นี้ก็พอ้
โอ ยเนื้อเนียนนะ
แค่นี้ก็รู้สึกสดชื่น
แล้ว แล้วอันนี้ก็เส้นเล็กนะเนี่ย
ใช่ใช้ดีมากแปรงสีฟันที่เขาแถมมาในกล่อง
เนี่ย เส้นเล็กนะเออ น้ำไม่มาแล้วก็อันนี้มา
บอกเลยแปรงนี้
<laughs> ลงรังมาก
คุณภาพเท่าแปรงสีฟันราคาหลักร้อยที่ขายกันตามท้องตลาดเลย
โอ้ อ่ะ ขนาดคุณแปรงฟันคุณยังหล่อเลยค่ะคุณนรนภา
เห็นไหมใช้นิดเดียวดูดิ
เนี่ยห่วงจังนะ
ฟองเยอะนิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะ
เออ เออ
คนเดียวใช้ได้เป็นเดือน
มันถูกกว่ากับอันนี้มันแพงกว่าคือพอใช้ได้เป็นเดือนอะความ
คุณยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
เออ
เห็นไหมดูดิฟันเยอะมากเลยฟองเยอะ
และอีกอย่างหนึ่งนะบางทีนี่ถ้าไม่ใช่ผัวเมียกันนะถ้าเป็นคนอื่นไม่กล้าพูดนะว่าผัวมีกลิ่นอะ คือเราก็ต้อง
ผมเป็นคนกลิ่นปากแรงใช้อันนี้อยู่รู้เรื่องเลย
เออ เออจริงๆแล้วไม่ต้องไปหาหมอด้วยนะ เพราะฟันก็ไม่ได้เสียเพิ่มคือหักซี่นั้นมาก่อนแล้ว
ใช่ ปวดฟันปวดอะไรเวลามาหน้าเลือดออกตามในฟันใช้ได้เลยครับไม่มี
ไม่มีเลยเหรอตั้งแต่ สมัยก่อนมีเมียไม่มา
สมัยก่อน แปรงฟันปุ๊บเลือดจะออกตามไรฟัน
เอ้าถูกครั้งเลยไหม
พอใช้ยาสีฟันอันเนี้ยหายเกลี้ยงหมดเลย ไม่มีปวดฟันปวดเหงือกเหงือกบวม
เออ
ใช้ได้เลย
อืม
หายทุกอย่างรับประกันเลยเนี่ยอยากให้คุณได้สัมผัสจริงๆ
อืม
อันนี้ confirm
ไหนยิ้มหน่อยสิ โอ
สดชื่น
้ โอ้ ติดหนวดมาเลยฟองเยอะเกิน โอ้
I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.